สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมน็อตครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวคุ้มเสือแม่แตงกันครับจะเป็นอย่างไรนั้นตามผมเข้ามาเลยครับ และตอนนี้นะครับผมก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ กรงแรกของเรานะครับเสือแรกของเราตอนนี้เราอยู่กับเจ้ามะม่วงกันครับ แล้วก็ถัดกรงถัดข้างๆกรงของมะม่วงนะครับก็จะมีชื่อว่าออมสินครับ ออมสิน
ทักทายออมสินหน่อยครับ
ออมสินว่าไงเหมือนเราเคยเจอกันมาก่อนนะจำฉันได้อยู่หรือเปล่า โอเคฉันดีใจที่นายจำฉันได้นะ เราไปดูกรงถัดไปกันดีกว่าครับ กรงถัดไปเจ้าข้าวฟ่างครับผม เจ้าข้าวฟ่างนะครับซึ่งเป็นเสือนะครับที่โดนผูกกดมาจากที่ภูเก็ตนะครับท่านผู้ชมครับ กรงข้างๆของเรานี้ต่อไปก็จะคือกรงของเจ้าใบตองครับอยู่ข้างๆเจ้าข้าวฟ่างครับ
ภูเก็ตเหมือนกัน
มาจากภูเก็ตเหมือนกันครับและเป็นเสือโคร่งเพศเมียครับ ข้างๆกันนั้นก็จะมีเจ้าใบบัวอยู่ด้วยครับที่กำลังเดินไปเดินมาอยู่ตอนนี้ครับ
อันนี้เขากำลังตื่นสถานที่ใหม่อยู่ครับ
นั่นนี่คือเสือที่กำลังตื่นสถานที่ใหม่ครับตอนนี้เขาก็ทำการเดินสำรวจสถานที่ครับส่วน
ตื่นบ้านใหม่ นี่ไงโคล่า
ตรงนี้ครับเจ้าโคล่าครับผม จากภูเก็ตครับ ในที่สุดผมก็ได้เจอกับเจ้าโคล่าแล้วเสือจากภูเก็ตครับ
โคล่าเดินมาทักแล้วนะ
โคล่าก็ได้เดินมาทักทายผมนะครับทั้งๆที่ผมยังไม่ค่อยได้เจอกับมันเลยครับ
ลองบื้อใส่
ก็ผมรู้สึกดีใจนะครับที่โคล่าสามารถทำความรู้จักกับผมได้ไวทั้งๆที่เราไม่เคยได้เจอกันเลยครับ ถัดมานะครับเราก็จะได้อยู่กับเจ้ามีอาครับผมที่กำลังหมอบลงอยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้เขาก็กำลังทำการสำรวจสถานที่แห่งใหม่ครับ ถัดมาเรา
ปาหนานนี่ก็อยู่เดิมอยู่แล้ว
ส่วนปาหนันนะครับก็มาจากที่ภูเก็ตเหมือนกันครับณตอนนี้ครับถัดกรงสุดท้ายครับเจ้าเอฟครับจากแม่ริมครับ
มาจากภูเก็ตนานละ
เจ้าเอฟ เจ้าเอฟ เจ้าเอฟตอนนี้นะครับก็ร่างกายใหญ่โตสมบูรณ์ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนเดิมครับ จำเราได้ไหมเอฟเหมือนเราเคยได้เจอกันนะ ดีใจนะที่นายจำฉันได้ โอเคครับแล้วตอนนี้ไปดูโซนถัดไปกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่อีกโซนหนึ่งครับเสียงคำรามมาแต่ไกลเลยนั่นก็คือไข่ตุ๋นนั่นเองครับ เสือที่ลิ้นยาวที่สุดในโลกก็คือเจ้าไข่ตุ๋นนี่เองครับตอนนี้กำลังขู่คำรามอยู่เลยครับ สงสัยเขาคงยังไม่คุ้นชินกับสถานที่แห่งใหม่เขาเลยมีอาการแบบนี้แล้วก็บวกกับเจอกับคนแปลกหน้าด้วยครับ
เบื้องต้นเขาก็ ดีขึ้นจากวันแรกๆมีการเดินมารับอาหารที่เราให้เขาด้วย
กรงถัดมาก็คือเจ้าโอปอครับผมตอนนี้มันเดินเล่นอยู่ข้างนอกกรงครับท่านผู้ชมจะเห็นยากหน่อยเนื่องจากว่ามีกรงกั้นไว้อยู่ครับ แล้วใกล้ๆกันนี้ก็คือเจ้ามอคค่านั่นเองครับที่เพิ่งถูกตรวจมาจากแม่ริมมาตั้งเมื่อหลายปีก่อนครับ ส่วนมาอีกกรงหนึ่งครับท่านผู้ชมครับจะเจอกับเจ้าแกงส้มครับผม
แกงส้มนิสัยดี
ก็แกงส้มจะนิสัยดีหน่อยนะครับก็ตอนนี้เขาก็กำลังเดินมาทักทายอยู่ครับ นิสัยเขาตอนนี้ก็จะมีอาการที่บ่นนิดนึงครับ แกงส้ม ซึ่งเสือตัวนี้ก็ถูกรับมาจากภูเก็ตเหมือนกันครับ
แกงส้มก็ตอนนี้ก็เริ่มที่จะอายุเยอะละ เขาอายุประมาณ12เกือบ12ปีแล้ว
แกงส้มปัจจุบัน
โอเคเดี๋ยวเราไปอาคารอื่นกันต่อเนาะ
ก็ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่โซนที่3ครับแล้วผมก็จะเข้าไปทักทาย keeper ภายในโซนนี้ครับ
โอเคครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้พี่สมชายนะครับ
ครับตอนนี้ผมจะมาเที่ยวหาเสือนะครับโดยใหม่จากภูเก็ตมาแม่แตงครับ
พี่สมชายแล้วก็พี่เก่ง
ครับตอนนี้กรงเสือตัวแรกที่เรามาหาก็คือเจ้ารถด่วนครับ
เซย่า
ตัวนี้ก็คือเจ้าเซย่านะครับที่ท่านผู้ชมกำลังตามหาครับ ตอนนี้เขามีอาการหวาดระแวงนิดหน่อยครับเนื่องจากสถานที่ใหม่แล้วก็เจอคนแปลกหน้าครับ
บ้านใหม่บ้านใหม่ คงใช้ระยะเวลาเป็นเดือนนะครับ
แล้วก็ถัดมาเจ้าจิ้งหรีดครับ
จิ้งหรีดรถด่วนครับ
แล้วก็รถด่วนครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็ยังไม่คุ้นชินสถานที่ใหม่เขาก็อาจจะมีอาการแยกเขี้ยวขู่คำรามนิดหน่อยครับ
ตัวนู้นเนตตี้
ส่วนตัวนี้เจ้าแนตตี้ครับ
เนตตี้นี่ทักทายดีอยู่ครับ
แนตตี้ก็มาจากภูเก็ตเหมือนกันครับเขาก็ยังนิสัยดีทักทายกันดีอยู่ครับ
เนตตี้ตัวนี้เป็นมิตรอยู่ แต่แววตาเขาก็ยังตื่นตระหนกอยู่ตาโตวาว แต่เขาก็ไม่กลัวเรา ไม่กลัวเรามาก
ไปดูฝั่งโน้นกันดีกว่าครับว่าจะมีตัวไหนกันบ้างครับ
น้องน็อตครับ นี่พี่ keeper อีกคนหนึ่งครับพี่หนุ่ม
ครับสวัสดีครับ มาเที่ยวหาเสือตัวใหม่จากภูเก็ตครับ ครับ ส่วนมาตรงนี้ก็จะคือเจ้าโกโก้ครับผมที่เพิ่งถูกย้ายมาจากแม่ริมเมื่อนานมาแล้วนี่ครับ ส่วนอีกตรงนึงนะครับก็คือ
น้องน็อตจำได้เยี่ยมมากเลย
กรงของเจ้าวิปครีมซึ่งตอนนี้วิปครีมนะครับมัน
อยู่ข้างนอกครับเดินเล่นอยู่
ก็กำลังเดินเล่นอยู่ข้างนอกครับ
นู่นไงอยู่นู่นไง
อยู่ตรงนู้นไงครับเจ้าวิปครีมครับซึ่งมันกำลังถูกย้ายมาจากแม่ริมมาเมื่อนานมาแล้วครับ
อืม
ท่านผู้ชมกำลังเห็นเจ้าวิปครีมอยู่ใช่ไหมครับนี่ไงครับที่กำลังเดินอยู่ครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเจ้าไข่นุ้ยครับซึ่งมาจากภูเก็ตเช่นกันครับ
ครับเพิ่งมา
ตอนนี้ก็เพิ่งมาครับก็ยังไม่คุ้นชินกับสถานที่ใหม่นะต้องใช้เวลาสักพักถึงจะคุ้นชินครับ
แต่เขาก็ไม่กลัวมาก ไข่นุ้ยนุ้ยเอ้ย
มาตอนนี้ครับเสืออีกตัวหนึ่งจากแม่ริมครับชื่อว่าเจ้าเรนโบว์ครับ
น้องน็อตจำได้เก่งมาก
ณตอนนี้เรนโบว์เขาก็กำลังทำการนอนพักผ่อนอยู่ครับ
แฟนพันธุ์แท้เลย
ณตอนนี้เรนโบว์ก็ทำการนอนพักผ่อนแล้วก็มอง
เรนโบว์
ตรงนึงครับ และตอนนี้เจ้าวิปครีมก็ได้เข้ามาทักทายเจ้าเรนโบว์ครับซึ่งเรนโบว์ตอนนี้ก็กำลังไม่สนใจครับเนื่องจากว่าตอนนี้เขาก็กำลังนอนพักผ่อนอยู่ครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูเสือที่กรงเฟสถัดไปกันเลยครับตามผมมาครับและตอนนี้ครับผมก็อยู่ระหว่างทางที่กำลังจะเดินเข้าสู่กรงเสือเฟสถัดไปครับท่านผู้ชมติดตามผมมาได้เลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่ที่อาคารที่1กันครับตอนนี้ครับเราก็ได้มาเจอกับเสือโคร่งตัวใหม่ที่ว่าข้าวหอมกันครับ ซึ่งได้รับเขานะครับมาจากภูเก็ตเช่นกันครับ
มาสักระยะหนึ่งละนานละ
มาตอนนี้ก็มาอยู่ได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ยังไม่คุ้นชินกับสถานที่ใหม่แต่เขาไม่มีอาการหวาดระแวงเหมือนเซย่านะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เจ้าคูเปอร์ครับผม ซึ่งตอนนี้ก็กำลังยืนอยู่ข้างนอกกำลังก็มองอะไรสักอ่ย่างครับ
ใช เปอร์
ส่วนตรงนี้ครับก็เจ้าโซอี้ครับรับมาจากภูเก็ตเช่นกันครับ ก็มาอยู่ที่นี่ได้สักระยะหนึ่งแล้วแต่เขาตอนนี้ก็พยายามจะทำตัวให้คุ้นชินกับสถานที่แห่งใหม่ครับ แล้วใกล้ๆกันนี้ก็คือฟ้าใสครับจากภูเก็ตเช่นกันครับ แล้วฟ้าใสตอนนี้เขาก็อยู่ปรับตัวเข้าสถานที่ใหม่ได้แต่ว่าจะมีแววตาที่ดูหวาดระแวงนิดนึงครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปอาคารเสืออาคารถัดไปกันเลยครับครับตอนนี้เราก็ได้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่อีกเฟสหนึ่งครับ
อันนี้เรียกว่าอาคาร
ตัว อาคารอีกอาคาร3ครับณตอนนี้นะครับก็
3 อันนี้เสือเดิมครับ
เสือเดิมครับชื่อเจ้าฮารุครับย้ายมาจากที่แม่ริมเมื่อนานมาแล้วครับ
เก่งมาก ใช่ถูกต้อง
ส่วนตอนนี้ก็รูบี้ครับ
แฟนพันธุ์แท้
ตัวนี้ก็รูบี้ครับที่เคยอยู่แม่ริมเมื่อนานมาแล้วเหมือนกันครับตอนนี้ก็ปรับตัวเข้าสถานที่ใหม่เรียบร้อยครับ
ถูกต้อง เก่งมากแล้วตัวนี้นะครับ
ณมามิครับอดีตแม่พันธุ์ของพ่อมงคลครับตอนนี้ก็ร่างกายนะครับแข็งแรงสมบูรณ์ดีก็ตอนนี้ได้เดินมาทักทายกันครับ
ครับอันนี้ที่เพิ่งมาครับ
ส่วนตัวนี้ที่เพิ่งมาครับชื่อว่าดักแด้ครับ ก็ตอนนี้นะครับเขาก็ปรับตัวเข้าสถานที่แห่งใหม่เรียบร้อยครับตอนนี้เขาก็กำลังมาทักทายครับ
ปรับตัวได้ดี
ปรับตัวได้ดีมากครับ ตรงนี้ก็พี่ครีมครับซึ่งตอนนี้ก็
พี่คิมอยู่ข้างนอก
เดินเล่นอยู่ข้างนอกฝั่งโน้นครับ
คิม
นี้ผมก็ได้พาเพื่อนๆมาเที่ยวอาคาร5กันครับจะพามาหาเจ้าอันดากันครับซึ่งอันดานะครับจะเป็นเสือโคร่งพันธุ์ผสมระหว่างเบงกอลกับไซบีเรียนครับ
ครับ ตอนนี้ตรงนู้นใครเอ่ย
ตรงนู้นคือเจ้าบุญมาครับที่กำลังออกมาเดินเล่นแล้วก็แช่อยู่ในสระน้ำเล่นครับ และส่วนตรงนี้ก็คือเจ้าบุญมีครับเป็นพี่น้องของเป็นพี่ของเจ้าบุญมาครับกำลังนอนพักผ่อนอยู่ครับ และเสียงคำรามที่เรากำลังได้ยินอยู่นี่ก็คือเจ้าอันดาครับ ตอนนี้อันดาก็ยังมีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยถูกกับคนแปลกหน้าสักเท่าไหร่ครับ ซึ่งเป็นสัญชาตญาณของเขาครับเวลาที่มันไม่ได้เจอคน มาเวลานานมันจะเกิดอาการหวาดระแวงเป็นปกติครับ ส่วนตรงนี้ก็คือนายเมเลียเป็นน้องสาวของอันดาครับตอนนี้ก็มีอาการไม่ถูกกับคนแปลกหน้าเช่นกันครับ
นี่มายา
ส่วนตัวนี้คือเจ้ามายาครับซึ่งย้ายมาจากภูเก็ตเมื่อนานมาแล้วครับ
ใช่ครับ
ส่วนกรงข้างๆนี้นะครับก็
แฮร์รี่
คือเจ้าแฮร์รี่ครับเสือโคร่งไซบีเรียนที่นิสัยดีที่สุดครับแล้วก็เป็นมิตรกับคนครับ ส่วนตรงนี้ก็นะครับตรงถัดไป
สีนวล
ก็จะคือเจ้าสีนวลครับ
สีนวลเดินเล่นอยู่ข้างนอกครับ
ซึ่งเจ้าสีนวลก็กำลังจะออกมาเดินเล่นอยู่ด้านนอกครับ
สีนวลเอ้ยนวลครับสีนวลครับ สีนวลมาจาก คุ้มเสือภูเก็ตครับ แต่เขาเกิดที่คุ้มเสือแม่ริม
นะ
เป็นเสือชุดแรกที่นำไปเป็นลูกค้านำไปต้อนรับลูกค้านำไปโชว์ที่สาขาภูเก็ตครับ เรานำสีนวลจากแม่ริมไปภูเก็ตเมื่อประมาณปี56แล้วก็กลับมาอยู่ที่คุ้มเสือแม่แตงนี้ครับ
เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมเสือที่โซนอื่นกันบ้างครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่โซน A เฟส 2กันนะครับ แล้วเสือตัวแรกที่เราเจอมานอนหมอบอยู่ข้างนอกต้อนรับเรานี่คือเจ้าอ้ามครับ เข้ามาข้างในกันเลยครับ แล้วส่วนตัวนี้ก็คือเจ้ากีวีครับผมที่เพิ่งมาจากภูเก็ตนะครับขออภัยครับมาจากแม่ริมเมื่อนานมาแล้วครับ
นี่อุปกรณ์ของพี่พี่ keeper
ส่วนตัวนี้ก็คือเจ้าแบมบูครับ
นู่นไงปุณ นั่งอยู่นู่น เห็นไหม ปุณอยู่นู่น
ส่วนตัวเสือที่อยู่ข้างนอกก็คือพี่ปูนครับอาการตอนนี้ก็ดีขึ้นครับแผลเริ่มสมานกันแล้วครับ
ใช่
ส่วนตรงนี้ก็คือเจ้าลาเวนเดอร์ครับกำลังนั่งอยู่ข้างนอกตรงนั้นครับ ใกล้ๆกันนี้ก็คือเจ้าลิลลี่ครับ
ครับลิลลี่เขาป่วยเป็นโรคตา
ตาของเขาสังเกตนะครับจะเป็นต้อนะครับเกี่ยวกับเลนส์สายตาทั้งสองข้างครับ
ใช่ครับ ลิลลี่ครับ นี่ลาเวนเดอร์ ลาเวนเดอร์ตาไม่ดีตาเสีย
ส่วนตรงนี้นะครับก็คือเจ้านัทครับที่กำลังหมอบอยู่ใต้โต๊ะอยู่ขณะนี้ครับ
นัดกำลังนั่งมองพี่สายลม
แล้วก็ใกล้ๆกันนี่คือมะพร้าวครับที่เพิ่งถูกย้ายมาจากแม่ริมนี่เมื่อนานมาแล้วครับ
ใช่เก่งมาก มะพร้าวมาจากแม่ริมครับ นานาล่ะมาจากที่ไหนเอ่ย
ส่วนนานาหรือนาน่านะครับมาจากภูเก็ตครับ
เยี่ยมใช่เก่งมาก
ซึ่งตอนนี้เขาก็ปรับตัวเข้ากับสถานที่นี้ได้ดีขึ้นครับ
ครับผม ใช่ครับ
ลงมาตรงนี้ก็คือเจ้ายูกิครับเพิ่งถูกย้ายมาจากแม่ริมนี่ได้มานานแล้วครับเป็นน้องของเจ้าฮารุครับ
ใช่ครับ เก่งมากใช่
ส่วนโรนินนะครับก็แช่น้ำออนเซ็นอยู่ข้างนอกครับ
ข้างนอก
ส่วนนี้ก็คือเจ้ากระตะครับ ซึ่งย้ายมาจากภูเก็ตครับ
โรนินอยู่ข้างนอกที่สระน้ำครับ
โรนินมาตอนนี้นะครับก็ทำการอาบน้ำนะแช่น้ำดับคลายร้อนอยู่ครับ ส่วนเสือที่การทักทายเราอยู่ตอนนี้ก็คือเจ้าบัวเรียนครับ ซึ่งย้ายมาจากภูเก็ตเมื่อนานมาแล้วครับ ส่วนตัวนี้นะครับจีจี้นะครับที่
อ่ะอ่ะอ่ะ
โดนย้ายมาจากภูเก็ตครับ
ขวัญเลย มัม
ส่วนตัวนี้คือนาคาครับที่มีปัญหาสุขภาพสายตาบอดหนึ่งข้างครับ
ราคาก็จากภูเก็ตครับ
ส่วนนี้ล็อกกี้ครับจากภูเก็ตเช่นกันครับ ครับตอนนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปชมเสือที่กรงเฟสถัดไปกันครับ และตอนนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวเฟส2โซนบีกันครับ เราก็ได้เจอกับเสือโคร่งของเราตัวแรกก็คือน้องเก๊กฮวยครับ เจ้าเก๊กฮวยตอนนี้ก็ย้ายก็ มีปัญหาสุขภาพฟันแล้วเขี้ยวหักหนึ่งซี่ครับ
อ่า
ส่วนข้างหลังเราที่กำลังจ้องเราอยู่ก็คือนักสืบจิ๋วโคนันครับ แล้วก็ถัดมาเราก็ จะเจอกับเจ้าแคนดี้ที่ตอนนี้มันทำการขู่คำรามมันอยู่ครับ แล้วส่วนด้านหลังเราก็คือกระรอกครับที่ตอนนี้กำลังจ้องที่กรงข้างๆกันครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็คือเจ้าลาวายครับที่กำลังเดินมาทักทายเราครับ
ลาวัยเกิดที่ภูเก็ตครับ
ส่วนนี้มะปรางครับที่กำลังนอนหมอบจ้อง เราอยู่ครับ ส่วนตัวนี้มะนาวครับซึ่งเกิดจากภูเก็ตเหมือนกันครับ ส่วนนี้ทอฟฟี่ที่อยู่กรงกันตรงกันข้ามครับก็ มาจากที่ภูเก็ตเช่นกันครับ
คุกกี้ก็ภูเก็ต
ส่วนนี้คุกกี้ครับที่กำลังมองจ้องมองเรามาในขณะนี้ครับด้วยความสงสัยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือพี่นาคครับ และนี่ก็คือน้ำหน้าที่กำลังทักทายเราครับซึ่งโดนย้ายมาจากภูเก็ตครับ วิกกี้ครับมาจากภูเก็ตเหมือนกันครับ ใกล้ๆกันนี้ก็มีเจ้าขันติครับน้องชายของมงคลย้ายมาจากแม่ริมครับ ส่วนตอนนี้ก็คือเจ้าแอนนาครับ
แม่ริม
ที่ย้ายมาจากแม่ริมเช่นเดียวกันกับขันติครับ มิ่งขวัญเสือโคร่งนะครับที่เพิ่งย้ายนะครับ มาจากที่ภูเก็ตครับ จอร์ดี้จากแม่ริมครับ ฟิชเชอร์
แม่ริม
มาจากแม่ริมเมื่อนานมาแล้วครับ เป็นน้องของทาโร่ครับ ส่วนนี้ก็คือทาโร่ครับ จะเป็นพี่ของเจ้าฟิชเชอร์ครับ ขนาดตัวจะแตกต่างกันหน่อยครับ จะสังเกตได้ว่าเจ้าทาโร่นะครับ จะตัวเล็กกว่าฟิชโชเล็กน้อยแล้วฟิชโชนะครับจะตัวใหญ่กว่าแล้วก็มีลวดลายที่น้อยกว่าทาโร่หน่อยครับ
นี้
ส่วนนี้ก็คือเจ้าปลานีโม่ครับ
นีโม่
มาจากที่ภูเก็ตครับ
ภูเก็ต
และตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่ที่โซนสุดท้ายครับ ก็คือเฟส2โซน C ครับ และเสือตัวแรกที่เรามาเจอนั่นก็คือเจ้า
ภูเก็ต
ต้นน้ำครับ มาจากภูเก็ตเช่นกันครับ ส่วนนี้นะครับโรเบิร์ตนะครับ
ไซบีเรียน
เป็นพันธุ์ไซบีเรียนครับ ที่กำลังนอนพักผ่อนอยู่ครับ ส่วนนี้ครับทีมนะครับ
ภูเก็ต
มาจากภูเก็ตครับ พัดโบก
ภูเก็ต
จากภูเก็ตเช่นกันครับ ใกล้ๆกันนี้คือโรเจอร์ครับ จากภูเก็ตเช่นกันครับ
ไซบีเรียนครับ
เป็นเสือไซบีเรียนครับ ที่ตอนนี้มันมีอาการหวาดระแวงหน่อยครับ
นี่ไง
นี่ไงพระเอกของเราวันนี้ไซบีเบียครับ ที่ตอนนี้กำลังนอนหวาดระแวงกันอยู่ใต้โต๊ะครับ และใกล้ๆกันนี้ครับก็คือมุตาครับ ที่เพิ่งย้ายมาจากที่ภูเก็ตครับ พี่ก๊อฟครับ มาจากที่ภูเก็ตเหมือนกันครับ เจนนี่
เก็ตครับ
มาจากภูเก็ตเช่นกันครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังนอนจ้องเจ้าไซบีเบียอยู่ครับ แล้วก็กำลังจ้อง โซนข้างบนอยู่ครับ
ไปนี่
อันเดรเสือโคร่งไซบีเรียที่ตอนนี้มีอาการหวาดระแวงนิดๆครับ เนื่องจากว่ามันไม่ได้เจอคนมาเป็นเวลาหลายวันครับ วัชิ เสือโคร่งจากภูเก็ตครับ ซาร่า
เหมือนกัน
มาจากภูเก็ตเช่นกันครับ ถังทองจัสมินนานาสามพี่น้อง่
ใช
สาวเสือจากแม่ริมครับ ใบเตยจากภูเก็ตครับ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กับลานาเป็นพี่สาวนะครับของเจ้าถังทองครับ แล้วก็ มี จัสมินน้องสาวของลานาถังทองครับเป็นน้องคนสุดท้องของพ่อมงคลนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายของเราวันนี้พี่เผือกครับ
ภูเก็ต
จากภูเก็ตครับ
มานั่งลงทักทายเขาได้เลยครับ
เผือก ครับสำหรับวันนี้ครับผมก็ได้พาเพื่อนๆมาเที่ยวคุ้มเสือแม่แตงครบทุกโซนแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาเพื่อนๆกลับไปก่อนครับสวัสดีครับ